โรงเรียนบ้านบุประชารัฐพัฒนา วันนี้เราจะพาไปชมห้องสุขา ตามโครงการสุขาดีมีความสุข เราไปชมกันเลย เย้ รอด้วย
สะอาด มีการทำความสะอาดทุกวัน
สะดวกอยู่ใกล้มีใช้ทุกอาคารและปลอดภัย
สบาย น้ำไหลไฟสว่าง
ถูกลักษณะ มีอ่างล้างมือ กระจก เจลทำความสะอาด และอากาศถ่ายเท
สวยงาม มีการจัดสภาพสิ่งแวดล้อมและเรียบร้อย Happy Toilet สุขาดี มีความสุข